อ่ะหยุดนินทาแล้วเปิดกล้อง เริ่มก่อนแล้วกัน แต่พูดมาเดี๋ยวแม่งรู้ <laughs> จัว
เพิ่งบ่นกันไปตะกี้
จุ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 
รู้กันแค่นี้
อ่ะหนึ่งใบ เปิด5 หา 3เจอหนึ่งใบ
ทิ้ง
ขึ้นมือแล้วทิ้งมือผ่าน
จั่ว
set up ช่วงนี้
ไลท์จั่วควิกชิล
ชอบแกนบูมากเลย
สกิลเบตตี้จั่วอีกหนึ่งเอามือครับยัดโซ่ไปอีก เอากวางเข้าสู่8,000แวนเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอย่างนี้กูไปเช็คเทคพวกตัว reverse ดีกว่ากูอยากเล่นใบไหนกูจะได้รู้กูจะเล่นแค่ไหน ไอ้เหี้ยเจอแม่งหลอกเด็กเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเออปล่อย
เอาไว้จั่ว
จั่ว เขาเชี่ยเทคลงแวนได้ด้วยดีกว่า เอาคนละบาทแห่ บาทหนึ่ง หนึ่ง เอาของลงหลุมใบหนึ่ง คิดอะไรไม่ออกเอาบัญชีไว้ก่อน ขุดหลุมได้หนึ่งตัว เรือผี ลงกีเชด เทคทิ้งมือหนึ่งใบ มูท็อปสองเอาหนึ่งใบขึ้นมือ ชักเริ่มเกลียดมึงแล้ววะเฮีย กีเชด อ่ะตีไปกัน 9,000
อะไรฮิวไม่ได้
แวน
มิดเลย
เรือผีตี
เรือผี24
24
28
อ่าฮะตายจั่ว ผ่าน
จั่ว แจ็คกะลีนวัดตึกเปิด7 4 5 6 7โชมาเกดอได้ใบเดียว
Show me the money
ไม่ได้ขึ้นมือไปเลยไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเอามือเขาส่ง9,000ไปละ
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาหน่อยเลย
แวนตียัง
มาตีแล้ว
ปล่อย
เป็นฮิวะพาเวนไปก่อน
โอ้แบบนี้จะชนะยังไงวะ2 ทีแล้วเนี่ย จั่ว
เรือผีลุมตีก็
อ่ะกดเทคก่อนใบหนึ่ง อ่ะลงคนขี้เกียจ หมอผีขี้เกียจ ตีข้าง14แวน
24
บาสหนึ่ง ขุดหนึ่งขุดสอง เทคแบนชีถูกขุดจากหลุมถอดโซ่หนึ่งโจหนึ่ง
โอเคผ่านปล่อยเข้าเลย
ไซส์หนึ่งสอง
ไม่มีอ่ะ
อ่ะเดินนี้ตี
รับอีกทีก็ได้ ยังไม่ได้ทิ้งไปแล้ว
อ่ะตายตายจั่วหนึ่งผ่าน
แฮร์รี่ หนึ่งไม่ได้ว่ะของไม่มี ต้องสองว่ะ อ่ะแจ็คกะลีนนะ 4 7 4 7ไปไหนกันหมดเนี่ย
<laughs> ถึงทีของกูมั่งล่ะ บอดเยอะๆจะได้ถึงทีของกูมั่ง
มีกี่ตัวเนี่ยโอ้ตัวเดียวด้วย น่ารักจริงๆ
ดีมาก
เอาก็เอาว่าตัวเดียว
ดีมาก
ตัวเดียวก็เอา ลงไหนวะ อ่ะลง Excel ไปเลยโจทย์ได้โจทย์หนึ่ง โอ้ยมาช้ากันไปลูก
ก็คอลงข้างเผื่อก็ได้วะโถ
ไม่มีอะไรลงเลย
เยี่ยม
นี่ต้องเอาคีมาตีเลย อ่ะตีเลย18นะ
อ่ะโดนก่อนหนึ่งทีพลัง
อยู่ได้อยู่ได้
ฟื้นฟูหนึ่ง damage ดูของก่อนโอเคได้
อ่ะตอนนี้12
แน่จริงก็เข้ามา
เจอเข้านะ
เออ
โอ้นี่ไงเพิ่งมา
เอื้อไม่เข้า
ไม่เข้าด้วยผ่าน
มีแดมเดียวเข้า turn จัว protect เทคของนิโกโบนครับทิ้งมือหนึ่งใบ โยนเข้าหลุม คอเกตหนึ่งถ้าหลุม10หรือมากกว่าคออะไรก็ได้อ่ะหลุมไม่ถึง คอได้แค่เกตหนึ่ง บัญชี เทคบัญชีครับขุดขึ้นมาถอดโซ่ โจน นิเชตครับ เทคทิ้งมือหนึ่งใบ โม่กอง2ใบ1ใบที่โม่ขึ้นมือ1ใบในหลุมขึ้นมือพูดผิด เอากาดหนาไว้ก่อนดีกว่า เอาคีเซนติเนลขึ้นมือ12 17 17แวน
วิ่งเข้าส่งไป เบื่อ
ตาย9หลุมไม่ถึง14
แจ็คกะลีน
ตาย แวนตีวัดหนึ่ง เอา2ตัวลง1คอลัมน์เอาเป็นเรือผีกับแบนชี เทคแบนชีถอด1ได้โจอีก1
ปล่อยฮะ
2ได้1 2
อยู่ได้อยู่ได้
ฮิวพลังเรือผี
อ๋อทีเจียน
อ่ะเรือผีชนแวน อัดเข้าไปเลย
ต้องให้แล้วล่ะ
<laughs> ใหญ่เกิน อ่ะตายจากเทคของ ไนโรสเทคเรือผีได้โจ1,000 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
ยังไงดีวะเอาตัวเดียวด้วย Excel 2รวมเป็นสเตท ตัวหนึ่ง เจียน อ่ะเก็บเข้าโซ่ก่อน
ไม่ได้หรอ
ได้มันตก
เพิ่งรู้เนี่ย
ตายปุ๊บมันตกหลุมทันทีแล้วพี่เจียน
เออ
ดึงเข้า
ฮะพีเจียนดึงเข้า
ใช่ดึงมาเกดอมันเป็นมาเกดอเหมือนกัน
ฮะมีเทคดึงเข้าด้วยเหรอวะ อ๋อ
ก็ถึงปลาทิ้งได้โมโมสุด
เล่นแฮร์รี่มันดีลงปลามากิดอทิ้งมั่วๆได้เนี่ยแหละเดี๋ยวเสกทีหลังได้
กดแฮร์รี่เลย
แต่เพิ่งเห็นเพิ่งดูเทคพีเจียนไงว่าอ๋อมันดึงจากหลุมเข้าได้นี่ว่ะ
ทิ้งโดด4ตัวแต่มีแค่2ได้แค่2ตัว หลังแว่นดีกว่า
โดดมาเอาเทคอะ
ใช่ไงเดมก็ได้ไงเดมกระโจนหนึ่ง สวยเกินดิ แบทเทิลเลย19ครับเป็นเลย
อ๋อเออ
พลังไม่ถึงพลังยังไม่ถึงแต่ การได้การ เปลี่ยนร่าง
กาดด้วยหมอผีก่อน ไอ้ใบนี้ไม่เป็นใบที่ใช้ไม่ต้องคิดได้เลยเนี่ย เทคทำงานจากในหลุมโยนทิ้งมัวๆได้เลย
สับนะฮะได้เอ็กเซลเพิ่ม ตัวอีกหนึ่ง แวนวิ่ง25
อ่ะปล่อยแวน
ที่นี่พลังมังกร
อืม
โอ้โหพลังมังกร
1 2 3พลังเวน
ไอ้นี่ไม่เข้าละไอ้นี่ตัวเดียวเลย
เท่าไหร่
15 25 2ทิก45 45 2ขี
45
ยืน22
22
ห้ามพีจี มังกรตายผ่านเลย
จั่ว ไลท์ ก็รู้สึกว่าลิสจริงๆกูควรจะเล่นโปรเทค2
หมดหนึ่งก็ดีแล้วดีอยู่ เพราะยังไงในรถตีเสร็จมันบังคับตายอยู่ดี
เออว่ะใช่ใช่ใช่
เพื่อนตีเสร็จบังคับ
อ่ะผีน้อย
เอ๊ะ
หลุม15พลังบวกหมื่นชิวบวกหมื่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17ตอนนี้มี17หลุม ใช้เทคของนิโกโบน ทิ้งมือหนึ่งใบ โยนกลับใต้กอง เสกไม่จำกัดเกรดเพราะว่าหลุมเกิน10เอาเรือผีขึ้นมา อ่ะเลยแค่นี้แหละแบทเทิล18 23
15,000
ตาย24 29
ให้20,000เลย
ตายจน วันตี ชาร์จหนึ่ง
คนลำบาก
คนลำบากกับผีชีริว เทคคนลำบากบาร์หนึ่ง หนึ่งใบลง ขุดขึ้นมาหนึ่งใบ
อ่ะ2ได้เข้า42
ไม่ออก29ตายจน9 8 17 27 37
7 7ไม่เอาดีกว่า
ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่อยู่ผ่าน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
มือหนาด้วย
15 ใบไอ้เหี้ยแม่งจั่วเพิ่มทุกเทิร์นเลยอ่ะใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใช้ได้ใช้ได้
1 บาท 2 บาท
สวัสดีครับ รอ
พี่ชาย
ความโต๊ะ
อย่าเพิ่งความใจเย็น
เฮ้ยทำไมมองหน้างั้นน่ะ
ก็มึงจะความโต๊ะ
ไม่ ผมพูดอย่างนั้นแหละ
กูไม่ห่วงเรื่องการ์ดกูห่วงเรื่อง
อ๋อ
อุปกรณ์ของกู
เฮ้ยพี่ผมไม่เห็น
อ่ะไม่ไรไม่ไร นก
ใครอยู่อะ
อายุ
โอเค
อะไรอยู่เฮ้ย บวกพลังเลย
เพราะ มานั่งได้สักพักแล้วนี่ลองไปหลายรอบแล้วที่เพิ่งผ่าน
เป็นไงบ้าง
แกนบูสนุกดิ
บวกพลัง
ชอบ
สวย
แกมบูมันนั่นกว่าเสถียรกว่า
เทคแวนเลย
แต่เดี๋ยวพวก VSS นี่เดี๋ยวต้องไปดูเทคแต่ละตัวอีกทีหนึ่งพวกรีเวิร์สว่าแบบตัวไหนกูอยากเล่นว่ากูจะได้เล่นแค่นั้น
อ่ะได้ตัวนี้ได้ตัวเดียว
อ๋อโอเคครับ
สองตัวนี้บวกหมื่น มันกับแวนบวกหมื่น
โอ้โหแม่ง ทีละ300ทีละ300เลยนะเว้ย
ปาก
ซื้อทุกแคนไม่ได้นะเว้ยแม่งไปไปมาแม่งแพงกว่ากูซื้อกล่องอีกอะ
ไม่รู้ 24 อ่ะ
เปิดแล้วพี่24
24
15
ใช่กำลังหาใบอยู่ว่าจะกางใบไหนพอดีมือมันเยอะเลยคิดหนักหน่อย
ดูเขาแล้วขิง <laughs> ขิงจัด
จะตายอยู่แล้ว
กาก
เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง
ปากดีก่อนเดี๋ยวไม่ได้ปากดี
จั่ว Excel อ่ะ13เวนก่อน
เทค
วันนี้มีงานอะไรบ้างเนี่ยเห็นไปสองร้านไม่มีใครเปิดร้านเลย
ตีแล้ว
วันนี้มันหยุดยาวหรือเปล่า
20 เฮ้ย 27 30,000 30,000
30,000
เดี๋ยวเทก่อนที่จะไม่ได้ป่ะ
ขอปากดีก่อนจะไม่ได้ปากดี toxic toxic
อ่ะออมังกรเลย
นั่นไงกูว่าอะไรเฮีย
อันนี้ก่อน24อ่ะ
ไม่มันแรงจังวะอ๋อ
บวกหมื่นบวกหมื่นแล้วก็บวก5,000
มุดออกมา 24
24 24
27
อ่ะตรงนี้เลย สตาร์20,000
เอ๊ะไม่ดิ
มีมากิ
กูกาดด้วยเซนติเนลดีกว่ากูจะเก็บ
อ่ะ สตาร์ 20,000มีมากิดอน3ใบ15,000คลิกหนึ่ง45,000
ธรรมดาไว้
2คี
ที่มึงให้เอาวะ นับใหม่32 47
จบแค่นั้นแหละ
เฮีย2ใบเองเหรอวะ
สองใบ
ก็ดีก็ดีไม่เป็นไรกูจะได้ประหยัดมือไว้ เข้าเทิร์นจั่ว จบเนาะ
จบแล้วชีวิต
มึงไม่จบมึงไม่ต้องจบก็ต้องมึงไม่จบก็ต้องจบแหละสัตว์ ปัญหาก็คือจะปูบอร์ดยังไงมากกว่า
ลงอะไรตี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 จบ
อ่ะลง บอร์ดฟรีใบหนึ่ง ผีโลใบหนึ่งไม่กดเทค
จะตายจบเด็กจะหมด
อ่ะผีน้อย
รีดด้วยมีการรีด
ไม่มันต้องทำเทคบังคับทำ ว่าบังคับทำ กูออกมาหมดกองแล้วเนี่ย อ่ะเลนนี้ไปก่อน24วัน
15
ตายจากเทคของไนโรส อ่ะ9 8 17หน้าหลังบวกตัวละ 5,000 จากเทคของมันเองเป็น27บวกจากเทคของไนโรสอีก
37
37
42
โอเคตาย ในรถวิ่งคัตเตอร์บาร์หนึ่ง ขุดขึ้นมา งั้นก็ต้องคนลำบาดแล้ววะกับชิริว เทคคนลำบาดครับบาร์หนึ่ง
เรือ อะไรก็ได้มัวอะไรก็ได้
โง่หมอผีขี้เกียจมา แล้วก็ขุด เรือผีขึ้นมาจั่วใบหนึ่งยังไม่ตายเว้ย
ใจเย็น
ได้หนึ่ง ได้สอง
เดี๋ยวจะเอา
29
ฟุตชิล
เออ ตาย จั่วหนึ่ง เฮ้ยไม่
ไม่ตายไม่
กูมีแผนสำรองกูมีแผนสำรองตีก่อน
เท่าไหร่เท่าไหร่พลัง
9 8 17บวกเทคของผี27หน้าหลังจากไนท์โรส37
เปลี่ยน ต่อ30,000
เท่ากัน อ่ะต้องเสพละ
ไอ้เหี้ยยังไม่ตายอีกตายยากตายเย็นเหลือเกิน
จะ จบ รอจากนี้จะตายแล้ว
เออวางความหมดแล้วนี่หว่า
ไปลงไปตีเลย
เหี้ย
ไม่ต้องเก็บไว้ละ
แม่เย็บ
ไม่ต้องเก็บไว้ละ โอเคอัพนี่ไปเลยดีกว่า ไป
อะไร
20
20เหี้ยกู play safe ไว้ก่อนสัตว์กลัวแล้วเหี้ยไอ้จังหวะแบบเนี้ยกูตายโง่ๆมาหลายทีแล้วสัตว์ กู
ไม่น่ารอดแล้ว
play safe ไว้ก่อนเหี้ย
17
17กาดด้วยชิริว
ไปเลย10แก่ง20
25เหี้ยกูให้มึงคีสติเนลเลยสัตว์ เชโดบาร์โหมดกูกดเทคในรถไม่ได้ไม่เป็นไรเหี้ยแผน2มีกี่ตัววะดูกันได้1 2 3มึงโดน <laughs> เทคของนิโกโบนเอาใบที่1ก่อนทิ้งมือ1ใบ โยนนิโกโบนกลับเข้ากองแล้วขุดหลุมได้ใบหนึ่งอะไรก็ได้ เอาคิดเฉดแล้วกัน
ตาย
ลง
ที่เหลือตาย
ดูไม่เจอสับกองไอสัตว์บางชิบหาย
ตีมาก็ตายแล้ว
ขอลำกันอย่างเงี้ย
เอาเลยเต็มที่
อ่ะเทคในกระบวนใบที่2จับยัดกองอ่ะทิ้งมือใบนึง
แล้วก็ช็อตนี้มีสักเก้า ตีเป็นแสน
เฮียกูไม่มีอะเดี๋ยวประเด็นโชคดีไปนะมึง
โอเคนี่ก็ตายแล้ว
อ่ะกินเฉดอีกใบแล้วกัน
มาแค่นี้ก็ตายแล้ว
เอาชิริวดีกว่าคนไม่ค่อยเห็น ชิริวกับโลงเขา กูไม่ทำเทคได้ไหมเฮียมันไม่มีอะไรให้กูเปิดแล้วอ่ะ
เปิดเล่นๆนะ
กูสับกองเลยดีกว่าเฮียมันไม่มีอยู่แล้ว
โอเค
อ๋อต้องจ่ายบาสหนึ่งถึงจะบวกหมื่นเว้ย
ลำ
อ่ะตีสด
ตายปล่อยดีกว่า โอ้ยังเหลือด้วย
คีแวนพลังให้คิดเชนแล้วกัน
ยังเหลืออีกด้วย
อันนี้มีคนเล่น Battle of the กัน ยังไม่ค่อยมีใช่ไหม
แต่ชอบที่ฉัน
แบทเทิลตะลิง
พอเล่นเป็น แต่ยังไม่มีเด็ก
ไม่มีเด็กมีแต่ไอ
มีแต่ sample